ย้อมวันนี้เหมือน
อ้าว
สาวๆเลยนะ
ยายรู้ไหม
ให้มันสวยเหมือนสาวอะ
เนี่ยหนูย้อมให้ยายเนี่ยเหมือนยายอายุ30เลยถ้าเกิดว่ามันเปลี่ยนสีแล้วอะ ยายแล้วถ้าเกิดหนูบอกยายยายจะด่าหนูปะยายแสบหัวไหม
ไม่แสบ
เย็นปะ
เย็น
ยายรู้ปะ
ไม่รู้
หนูเอาไฮเตอร์ผสม
หนูเอาไฮเตอร์ผสม
โอ้ โห
ผสม
ไม่ได้ไม่ได้เรื่องนี้
อ่ะ
ยายไม่เชื่ออ่ะพี่มอสให้ยายดู
ยายเนี่ย
แหนมาเทหมดเลยนะหมดขวดเลยนะ
โอ้โห กูไม่เอาแล้ววะ
ทุกคนวันนี้นะคะแนนมีอะไรมาเล่นก็คือตอนนี้นะคะยายไม่อยู่ค่ะตอนนี้เราอยู่ที่บ้านยายกันนะคะ
เอาตรงนี้เนี่ยเอาเลย
เอาแล้ว
เอาเลยจัดเลย
เดี๋ยวยายมาก็คือวันนี้นะคะเราจะมาทำคลิปแกล้งยายนะคะเราจะมาเป็นหลานทรพีค่ะทุกคน
เราจะมาเป็นหลานทรพีค่ะทุกคน
โอ้ยเด็กเว้น
เราจะหลอกยายว่าวันนี้ เราจะมาย้อมผมให้ยายคือซื้อสีย้อมผมมาแล้วคืออย่างนี้ทุกคนยายบ่นมานานมากว่าผมงอกนะคะแนนกับหมอน่ะก็เลยไปซื้อน้ำยาย้อมผมตัวนี้มาที่เซเว่นนะคะทุกคนของ Dcash นะคะก็คือเราก็จะมาย้อมให้ยายเนาะแล้วแบบว่าพอไปกลางๆคลิปอะเราก็จะถามยายว่ายายไม่แสบหัวมั้งหรออะไรเงี้ย
หลอกยายเลยเหรอ
หลอกยายเลยแล้วแบบว่ายายรู้ไหมว่าน้ำยาย้อมผมที่พวกหนูย้อมให้ยายอะหนูผสมไฮเตอร์
เขาเดี๋ยวหัวร้อนตายเลยกันเนี่ยโอ้ยเอาย้อยกูไหม
คือ มีคนขอมาเยอะมากอยากให้ทำคลิปกับยายที่เราเคยทำคลิปแกล้งยายไปแล้วเนาะที่ว่าเอาแอปแบบว่ามีแอปคนโทรมาแกล้งมี FC ของยายเยอะมากแล้วก็ขอมาว่าอยากให้เราทำคลิปกับยายนะคะวันนี้เราก็มีโอกาสนะคะได้อยู่บ้าน
พูด
ก็คือเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าเดี๋ยวยายออกมาจากบ้านแล้วยายจะเห็นแบบเราตั้งกล้อง
เอาเลย เดี๋ยวผสมเลย
เดี๋ยวผสมเลยโอเคทุกคนเดี๋ยวผสมสีก่อนนี่นะคะทุกคน น้ำยาย้อมผมนะของ Dcash นะคะสำหรับใครที่อยากย้อมผมนะคะทุกคนไม่ว่าจะแบบตอนไหนแบบบางทีนึกครึ้มแบบอยากจะย้อมตอนกลางคืนอย่างเงี้ยสามารถไปหาซื้อได้เลยนะคะที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขานะคะทุกคนก็คือโดยปกติแล้วเนี่ยบางคนแบบว่าอยากย้อมผมตอนกลางคืนแบบเฮ้ยร้านเสริมสวยปิดหมดแล้วอะอะไรเงี้ยนี่เลยที่เซเว่นอีเลฟเว่นนะคะคือเขามีหลายสีให้เลือกมากเลยนะแต่วันนี้นะคะแนนเอาสีน้ำตาลเข้มมาให้ยายนะคะนี่เลยนะคะคือเบอร์202นะคะของ Dcash นะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าเดี๋ยวผสมน้ำยาก่อนเนาะ
จัดเลย
ต้องอ่านวิธีก่อนเพราะว่าเราไม่เคยย้อม นี่ควรใส่ถุงมือนี่ไงถุงมือ
เวลาย้อมต้องใส่ถุงมือด้วยนะครับ
เขาบอกว่าควรใส่ถุงมือขณะทำการเปลี่ยนสีผมและอ่านกล่องอย่างละเอียดทุกครั้ง แล้วก็มนุษย์ Dcash Master Mass Color Cream เราใส่ไฮเตอร์จริงๆเลยปะ อย่าลิงอย่าลิง
เอาโอเคพอเราจะไปย้อมยายเลย
เดี๋ยวแดนให้หมดไปเรียกยายว่าตอนเนี้ยทำการผสมเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ นี่เราก็เรียกยายมาแล้วนะคะมอส นี่นะคะผสมน้ำยาแล้วเรียบร้อยนะคะนี่ทุกคนผมยายก็จะแบบว่าไม่รู้ยายไปแอบลักย้อมตั้งแต่ตอนไหนแต่ว่าโคนเริ่มสีขาวแล้วค่ะทุกคนเนี่ยยายวันนี้หนูจะมาย้อมผมให้ยาย
ว่าไง
<laughs> นี่ยายหนูผสมน้ำยาเรียบร้อยแล้วนะ
เออ
น้ำยาย้อมผมที่จะมาย้อมให้ยายเนี่ย
อะไร
รุ่นดีแคท
เคสเฉลอ
ยายรู้จักเหรอ
ไม่รู้ไม่รู้
ฉันไม่รู้อะไรบ้างเลย
อันนี้ก็เริ่มย้อม
ต่อไปเราจะเริ่มทำการย้อมให้ยายเลย
เอาเหอะโอ้ยจะพูด
หนูจะทำการย้อมให้ยายเลยถามว่าเคยย้อมไหมไม่เคย
โอ้
ไม่เคย
ยายรู้ไหมว่าหนูไม่เคยย้อมผมเลยไม่รู้ว่าผมยายจะเป็นยังไงนะย้อมไปก่อน
ไม่เป็นอะไร ไม่รู้ติกูกำลังทำคลิปอยู่เนี่ย
<laughs> เฮ้ยเราไม่มีผ้าคลุมให้ยายเลยอะ
ไม่ต้องมันไม่เปื้อนนักทำให้
ยายสวยจังเลยเนี่ยดูดิผมปัดด้วยอะมาดิ
<laughs> เออ
<laughs> นี่เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าโคนผมงอกๆมันจะหายหรือเปล่ายายแสบปะ
หายสิไม่แสบดักมันก็เคยยอมอยู่เนาะแล้วก็ล้างง่าย
ดีแค่เลยนะยาย
ดีเคสแม่ขนาดดีเคสนะเนี่ยแต่ยังไม่รู้จัก
ทำไมไม่จับ
<laughs> ยายไม่รู้จักแล้วยายไม่รู้จักเข้าเซเว่นถ้าเกิดให้เดินไปซื้อในเซเว่นซื้อได้ปะ
ไม่ได้
ดีเคสเลยเหรอยาย
อีก
ดูไปเรื่อยย้อมวันนี้เหมือน
อ้าว
สาวๆเลยนะ
ยายรู้ไหม
ให้มันสวยเหมือนสาวอะ
เนี่ยหนูย้อมให้ยายเนี่ยเหมือนยายอายุ30เลยถ้าเกิดว่ามันเปลี่ยนสีแล้วอะ
ใช่
ยายรู้จักเพลงอายุ30ยังแจ๋วปะ
ก็อายุ30ยังแจ๋วสิ
ยายรู้จักไหม
ไม่ค่อยรู้จักก็พูดไป
ไม่รู้จักเพลงไหมอายุ30ยังแจ๋วอะรู้จักปะ
รู้
มันร้องว่าไง
ร้องได้แค่นี้แหละ
ร้องว่าไงอะ
โทใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้ว30ยังแจ๋ว
แค่เนี้ย
เออมันร้องได้ตลอดมาแล้วล่ะ
ยายร้องลิเกให้ฟังหน่อยดิ
โอ้ไม่ได้แล้วลืมแล้ว
เอาที่จำได้อะเอาที่จำได้อะ
นานแล้ว นานแล้วแม่จะเกิดมาไม่เคยพบตะเข้กบออกลูกเป็นควายทุย
ว้าย
ขนหางไม่มี
มาแล้ว
มีแต่ขน ปุกปุย
เออ
จะบอกโกงๆก็ไม่ดีเนาะ
วัด
อะไร
ร้องลิเกเป็นปะแบบยายเนี่ย
โอ้ใครจะร้องได้ไม่ได้หรอก
ร้องได้ปะ
ไม่ได้
ร้องได้ไหม
ไม่เคยร้อง
อ่ะถ้าร้องได้จะพาไปเปลี่ยนแบบ
บอกว่าไม่ได้ มึงก็ไม่เชื่อแฮ่แฮ่แฮ่
เออ
เออโต๊ะตึง
เอาดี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 
ยายบอกดีนะ
เออ
ต้องร้องอีกแล้วแหละ
ลองร้องอีก
ทำไมยายร้องลิเกเป็น
ยายเป็นนางเอกลิเกนะ
โอ้ยยายอยู่มหาโพธิ์โน้น
ไง เอ อ
รู้จักบ้างมหาโพธิ์อ่ะ
ไม่รู้จัก
กับบ้านคลองมหาโพธิ์ไงบ้านเก่า
เช็ดให้หน่อย แสบหัวปะ
ไม่แสบ
ฮะ
เย็นดี
เย็นด้วยเหรอ
โอ้
เย็น
โอ้อุ้ย
โอ้จะทุ่มแล้วยายมันก็ต้องเย็นทั่ว
เย็นที่ไหนวะน่ะ
อะไรวะน่ะ
เย็นเหรอ
มันจะไหลแล้วเนี่ยนะ
ยายแล้วถ้าเกิดหนูบอกยายยายจะด่าหนูปะยายแสบหัวไหม
ไม่แสบ
เย็นปะ
เย็น
ยายรู้ปะ
ไม่รู้
หนูเอาไฮเตอร์ผสม
หนูเอาไฮเตอร์ผสม
โอ้
ผสม
โห
ผสม
ไม่ได้ไม่ได้เรื่องนี้ มันได้ที่ไหนล่ะ
ได้อะ
มันจะยอมได้ยังไงมันก็ร่วงหมดสิ
ก็หนูไปดูคลิปมาเขาบอกว่าถ้าเกิดเอาไฮเตอร์อะผสมอะ
โอ้
เออ
เกิดผมร่วงทำไงอ่ะ
เอาก็ล่วงไปเลยยายแก่แล้ว
เออไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ยังก็อยากเป็นสาวอยู่
เอาเนี่ยหมดแนนเทหมดเลยเหรอ
เออ
ไฮเตอร์อะ
ยายได้กินไฮเตอร์ปะ
ยายไม่เชื่ออ่ะพี่มอสให้ยายดู
ยายเนี่ย
แนนมาเทหมดเลยนะหมดขวดเลยนะ
โอ้โห กูไม่เอาแล้ววะ
กูไม่เอาแล้ววะ
ได้เร็วๆก่อนจะมอสไปตามมานั่งยายมานั่งก่อนมานั่งก่อน มานั่งก่อน
โอ้โห
ไม่จริงมอสมันโกหก
จะจริงล่ะ
อ่ะถ้าจริงยายจะด่าหนูไหม
ก็ด่าสิมายอมทำไมอย่างนี้
ด่าว่าอะไร
เออ
ด่าว่าอะไร
อีผีอีผี
แหมใครจะเอาไฮเตอร์ย้อมให้ยายเนาะไม่
เอา แม่
นี่ใช้อันนี้นี่รุ่นนี้นี่ยายนี่เห็นเปล่า
มันน่า
รุ่นอะไรนะพูด
ดีแคส
ดีแคท
ยายรู้จักเหรอ
ไม่รู้จัก
แน่ ตอนจบคลิปก็ยังไม่รู้จัก
หาซื้อ
เย็นหัวไหมยาย
ไปหาซื้อที่ไหนล่ะ
แน่
อ้าวหาซื้อที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาทั่วประเทศเลย
อ๋อเดี๋ยวยายจะไปหาซื้อบ้าง
ซื้อเป็นเหรอ
นี่รู้สึกว่ามันเย็นดีเนี่ย
แน่
รู้สึกว่ามันเย็นดีแล้วดูรูปร่างแล้วมันก็สวยด้วย
ไม่ต้องถามว่าคุณน่ะสวยมากไหมและคุณน่ะสวยตรงไหน
เนี่ย
ปิดผมขาวได้ดูดิ
อายุ
ปิดผมขาวได้
<laughs> ตลกยายว่ะ
เฮ้ยไหนเรียกไปล้างหัวยายไฮเตอร์กัดแล้ว
เออยายให้เตอร์กัดแล้วไปเร็วๆ
ยาย ไม่ไปแล้วตอนเนี้ยหลอกกันจริงๆพอนะ
พอแล้ว ก็สำเร็จแล้วนะคะ แกล้งยายก็โดนด่าบ้างตลกบ้างนะคะ ตามภาษายาย ก็สำหรับใครนะคะ ที่กำลังมองหาน้ำยาย้อมผมนะคะ หาซื้อง่ายๆนะคะ ได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาเลยนะคะ น้ำยาย้อมผม Dcash นะคะ นี่เลยทุกคนครีมเปลี่ยนสีผม Dcash Master Mass Color Cream นะคะ ทุกคนที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขานะคะ เขามีหลายเฉดสีให้เลือกเลยนะคะ ทุกคน
ครับผม
เดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน เดี๋ยวไปล้างผมให้ยายก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย
เดี๋ยวย้ายด่ารีบไป